มาครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Sparta Legacy นะครับ ของค่าย Live สองสอง นะ โอเค เราอยู่กันที่ Rich หนึ่งหกแปด ที นะครับ กับทุน สามพัน บาทนะ นี่มันขึ้นเป็น สามหมื่น นะครับ ลบศูนย์ออกไปตัวหนึ่งนะ ประมาณนั้นครับ ตารางการจ่ายก็ตามนี้นะ สปาร์ตันตัวนี้แพงสุดนะครับ รองลงมาเป็นตัวถือหอกนะครับ แล้วก็ตัวถือโล่นะ แล้วก็หมวกนะครับ ประมาณนี้ อืม มันจะมีสุ่มเนี่ย สุ่มสปาร์ต้าหรืออะไรอะ ระหว่างเกมนะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ในเร็วที่อยู่ที่เท่าไหร่วะ ผมลืมว่ะ มันต้องใช้ทั้งสองอัน มันมีทั้งแจ็คพอตแล้วก็ฟรีเกมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมแล้วกัน ผมจำไม่ได้แล้วอะ คือไม่ได้เล่นมาพักหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ยี่สิบใช่ไหม อ่ะ สี่สิบบาทครับ ไปครับ อ่ะ อันสุดท้ายต้องใช้อะไรวะ ลืมละ ผมลืมว่าสุดท้ายต้องใช้อะไร เอาเป็นว่ายังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้ว ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นก็ ชมเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานอย่างเดียวก็พอนะครับ คิดซะว่าผมมารีวิวเกมให้ดูแล้วกันนะ เกมนี้ถ้ามันจะแตกก็แตกดีอยู่นะ แต่ถ้ามันจะแตกนะ ไอ้แถวสุดท้ายมันต้องใช้ผู้หญิงด้วยกันหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ว่ะ อ่ะเดี๋ยวดูเอาแล้วกันนะ มันลืมแล้วอะ อ่ะ อันนี้คือสุ่มนะ สุ่มสปาร์ตันนะครับ อ่ะ ศูนย์บาทก็สุ่มมาเพื่อ ศูนย์บาทสุ่มมาเพื่อ มาปะล่ะ ใช้ผู้หญิงด้วยกันปะวะ อ่ะ อ่า แบบนี้ดีกว่า โอ้ย จะหมดพันแล้วเด้ ไฟออฟคายไม่แพงหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นตัวถูกไง จริงๆ ถ้าช่วงเกมจ่ายดีๆ มันจะสุ่มบ่อยนะครับ แต่เนี้ย อืม ไม่รู้เหมือนกันอะ ลงไปดิ ไม่ลงครับ อ่า เมื่อกี้ได้สามร้อยนะ อ่ะ แจ็คพอตก็ต้องใช้ผู้หญิงอันสุดท้าย อ่ะ ผม ผมพอจะนึกออกแล้ว ว่าถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเข้าฟรีเกมนะครับ ถ้าเป็นแจ็คพอตก็เป็นแจ็คพอตกับผู้หญิงนะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมเคยได้หมดแล้วนะ แจ็คพอตผมก็เคยได้นะครับ หรือว่าแจ็คพอตกับแจ็คพอตวะ อู้ ไม่แน่ใจอ่ะ คือมันเคยได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ เกมนี้จริงๆไม่ได้เล่นนานแล้วอะ ต้องถามพี่สาวผมอะ แม่งเล่นประจำเลย ชอบจัดนะครับ เออ สงสัยจะเป็นแจ็คพอตกับแจ็คพอตว่ะ มันเหมือนมีแจ็คพอตอยู่แถวสุดท้ายนะ เออ สุ่มเหอะ กูจะตายอยู่แล้ว เงินจะหมดอยู่แล้ว เอ้า เพื่อ สองแถวนี้มันได้อยู่แล้วนะ เพราะมันเป็นตัวแพงนะ แปดร้อยครับ แปด แปดสิบ แปดสิบ ขออภัยผมลืม อืม สี่ร้อยครับ อ่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยฮะ หนึ่งร้อยเท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยสิบห้าบาท ฟรีเกมไม่ยอมลงสักทีนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้ตามทุนอยู่พันหนึ่งนะครับ ลงเถอะ หลายรอบแล้ว โอ้ย สองร้อยนะครับ สองร้อยนะครับ ไม่ยอมลงว่ะ โอ้ย เอาลงก็ลง ไม่เห็นมีเลย โอ้โห เออ สุ่มบ้างอะ จะตายอยู่แล้ว โอ้โห เว้นเพื่อ โคตรน้อยอะครับ ไม่เห็นมีเลย อะไร อะไร โอ้ ตกใจหมดเลย เสียงมันไง เออ ผมก็ว่ามันไม่มีอะไรครับ ผม <laughs> ผมก็ว่ามันไม่ได้เข้านี่หว่า เออไง กำลังลุ้นไง ติดติดกันเลย อันที่สามด้วย โอ้ มึงเว้นทำไม เพื่อนเอาไวมา ไม่มีครับ ไม่สุดว่ะ เหลือพันเดียวแล้วเด้ อ่า สามร้อยสี่สิบครับ อาจไปได้ดูฟรีเกมเลยเนี่ย <laughs> โอเคลงสักทีไอ้เบน เออกว่าจะลงเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า บาทนะเอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า อะไรวะ ลืมละ อ่ะ สปิน ดูซิว่าจะได้อะไรพิเศษนะ ได้อะไรเพิ่ม ขอของดี อ่ะ เพิ่มสี่รอบ เพิ่มสี่รอบ อ่ะ ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท เออ เป็นเก้ารอบนะ มันเพิ่มสี่รอบแสดงว่าเดิมทีมันให้แค่ อ่า เท่าไหร่นะ ห้ามั้ง อันนี้เดี๋ยวมันต้องสู้กันนะ ถ้าชนะก็จะล็อกกลายเป็น Y ไปนะครับ ประมาณนี้ ต้องให้นักรบมาเยอะๆ แล้วก็ นั่นแหละครับ ให้มันชนะตอนสู้นะ ได้มาก่อนสองร้อยสิบห้าบาทนะครับ บึ้ม มึงอย่าตายหมดดิเพื่อนนะโหล โอ้ยมันตายง่ายครับ ผมขอของแพงแถวหน้า ตอนนี้เพิ่งได้ เอ่อ สี่ร้อยกว่าบาทเอง โอเค รอดครับ สวยอยู่นะ ลายสวยอยู่นะ ไฟออฟขายครับ สี่ร้อยสี่สิบบาท รอด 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 อุ้ย สวย เหลืออีกสามรอบนะครับ อุ้ย ของแพง ของแพงมาครับ มา จัดไป ไฟออฟขายนะ เท่าไหร่วะ อ่ะ หนึ่งพันแปดบาทนะครับ ไม่งงตัวเลขกันนะ ตัดศูนย์ข้างหลังออกตัวหนึ่งนะครับ ไปต่อดิ ตายกันหมด เออ เต็มแล้ว เหลืออีกสองรอบ เน้นๆ สวย แฟบคายครับ เท่าไหร่ปะ อ่ะ อีก หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้ สองพันเก้าร้อย แล้วนะ ทุนผม สามพัน นะ เพิ่งได้กำไรพันกว่าเอง อ้าว อย่างนี้ก็สวยที่รอบสุดท้ายอ่ะ จัดไปดิ สวยครับ อ่ะ ดูซิว่าผมได้เท่าไหร่ เกือบเต็ม จัดไป สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เลิก เลิกได้ครับ แบบนี้เลิกได้นะครับ เรียบร้อยเลยโคตรสวย โอเค ก็ตามนั้นครับ ได้แล้วก็ชิ่งนะครับ มีทุนเข้ามา สามพัน กำไร สี่พันแปดร้อย ก็เลิกนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ